สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตระบบแอร์นะครับ ของตัว ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ไม่ว่าจะเป็น เอส สองแปดศูนย์ เอส สามสองศูนย์ หรือว่า เอส ห้าร้อย นะครับ ระบบเดียวกันหมดนะครับ อ่า ไม่ต้องไปเข้าร้านนะ ถ้าแอร์ไม่เย็นเดี๋ยวมาทำตามที่ผมบอกก่อนนะครับ เผื่อมันหายนะ แต่ผมทำแล้วหายทุกคัน เมื่อก่อนเคยไปเข้าร้าน ร้านไดนาโมร้านแอร์ทำไม่เป็นตามบ้านนอกนี่คือจบเลยนะ หมดเป็นหมื่น สุดท้ายมาผมทำอย่างเงี้ย หายกิ๊บเลย ก่อนอื่นนะครับ เอานิ้วชี้กดไปที่เลขศูนย์ก่อนนะ กดค้างไปเลย ระบบมันจะปิดเป็นเลขศูนย์นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า จากนั้นใช้นิ้วอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับ กดตรงนี้ กด กดตรงช่องชาโคนะ แล้วก็ตรงมารีเซ็ตนะครับ กดแช่ไปเลยสักประมาณสิบวินะครับ เดี๋ยวระบบมันจะ searching เองนะครับ ประมาณสิบวิ อ่า searching แล้ว แล้วก็จากนั้นก็ปล่อย ปล่อยมือเลยนะครับ ปล่อยมือเลย ทีนี้ก็กด auto ตรงนี้ แอร์ตรงนี้ auto กดขึ้นนะครับ ดันลงไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวระบบมันจะทำงานต่อไปเอง สักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งก็มากดตรง ระบบมันจะ delete ก่อน ทีนี้เราก็มากดตรง reset นะครับ ขึ้นจออย่างนี้นะครับ กดตรง reset ปึ๊บ แล้วก็มากดตรง เอ ซี ปึ๊บ ปุ่มแดงมันจะขึ้นนะ ปุ่มแดงมันจะขึ้น ทีนี้ลมเนี่ย ลมเนี่ย มันก็จะออก ออก ออกไม่สม่ำเสมอกันนะ มันจะออกรูนั้นบ้าง รูนี้บ้างนะครับ ปึ๊บ ประมาณสักสองนาทีนะ สองนาทีแล้ว นาทีที่สองก็กดตรงนี้นะครับ มือหนึ่ง อ่า นิ้วนี้ก็ได้นะ นิ้วชี้ นิ้วชี้กดตรง ตรงนี้นะ ตรง ตรงลมหมุนเวียนในรถนะครับ มาตรง เอ ซี แล้วก็ตรง ตรง reset กดพร้อมกันเลย ปึ๊บ นะฮะ ประมาณสัก สิบวิเหมือนกัน รอก่อน เดี๋ยว เนี่ย ระบบมันจะ มันจะทำงาน ตอนนี้ ตอนนี้คือลมมันจะทำงานนะ ลมมันจะทำงาน มันจะ มันจะเป่าออกทุกรูเลย นะฮะ เนี่ย เริ่มออกรูนี้บ้าง นะ รูนี้แล้ว แล้วมันก็จะเป่ารูนี้บ้าง ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังบ้าง เสา เสาหลังบ้างนี่นะครับ เริ่มทำงานแล้ว ถ้าไม่มีเวลาก็ประมาณสัก สามสี่ นาทีก็ได้นะครับ ตอนนี้นาทีที่สามแล้ว เนี่ย เอาสักนาทีหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันทำงานก่อน ให้ระบบมันไล่ก่อน ไล่ระบบลมออกมา ไม่ต้องไปเสียเงินเข้าร้านนะครับ อืม ทำตามที่ผมบอกก่อนนะ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มากดตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็กด reset นี่ ระบบลมมันเริ่มทำงานแล้ว แล้วก็มาที่ศูนย์เอ้ยแล้วก็มา เอ ซี ก่อน แล้วก็กด เอ ซี ก่อน เอ ซี ตัวตัวตัวไฟมันจะหายไปนะครับ เนี่ย ไฟมันจะหายไป ตอนนี้คือ คือปกติแล้วนะ ตอนนี้คือทำงานปกติแล้วนะครับ เนี่ย ลมเย็นแล้ว แอร์เย็นแล้วเนี่ย แอร์เย็นแล้ว เย็นเจี๊ยบเลย เมื่อกี้ก่อนเนี้ยเนี่ยลมตรงนี้มันไม่ออก เนี่ย ตอนนี้ออกแล้วเย็นเลยนะครับ ทำตามที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ ระบบแอร์ของรถเบนซ์เนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ระบบมันทำงานค่อนข้างดีเลยทีเดียว จะเสียนี่ค่อนข้างยากมาก โอเคนะครับ